ติดเข้าเลย
ไปเลยนะอ่ะ
อ่ะพี่ก้อย
ก้อยค่ะปีนี้29
ได้
ปีวัสันเป็นยังไงบ้างคะก้อย
29 ปีวัตสันค่ะ ก็ยินดีด้วยมากๆ เพราะว่า 29 ปีเนี่ย เกิดมา2ขวบเนี่ยก็เจอวัตสันแล้ว
อ้าว
ซึ่งเรารู้สึกว่าอยากให้วัตสันอยู่กับเราไปนานๆ เพราะว่าก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบได้ดูแลสุขภาพ มีแต่ของดีๆอยู่ในวัตสันนะคะค่ะก็อยากให้ทำอะไร ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเราได้อวยพรกันแล้วอะไรแล้วเอาถึงเรานิดนึงเนาะ
ค่ะ
หลายคนโฟกัสเรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นข่าวอยู่พี่ท็อปเป็น
ค่ะ
เออ
ไงคะตอบเลย
ตอบเลยเหมือนที่เขาบอกเลย
เพื่อ
ที่หนูรู้จักเขาแค่ เวลาตอบเราจะตอบเป็นวงเพื่อนกันใช่ปะอันนี้แบบไม่แอ๊บคือเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก้อยก็ไม่เคยเจอพี่ท็อปนอกรอบเคยเจอกันแค่ในรายการ
เออ
แค่นั้นเลยค่ะ
หลายคนก็ชมนะว่าแก๊งเพื่อนๆมันเหมือนชงให้
ใช่ใช่
เออ
คือ ใช่เพื่อนชงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อยู่ตรงนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้จะทำหน้าไงเพราะว่า มันชงเข้มมาก
ก็คือตาสว่างเลย
ใช่แล้วก้อยก็เลยแบบ ก็อยู่ตรงนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นมวลที่แบบเพื่อนเพื่อนเฮฮากันเราก็เฮฮาแต่ถามว่าก้อยกับพี่ท็อปเคยแบบ รู้จักกันส่วนตัวไหมเคยเจอกันนอกรอบไหมไม่เคยเลย
หลายคนเลย
หรือเพราะว่าเคมีเคใจมันได้หรือเปล่าคน
หลายคนบอกเคมีมันได้
เออ
ก็เลยแบบเชียร์
อะ
มันมีแรงดึงดูดไง
คู่เราเออมันได้นะ
หนูจะตอบยังไงดีหนูก็บอกหนูก็ว่าเคมีก็เลิศเหรอมันก็อาจจะไม่ใช่
เออ
คือหนูก็ไม่แน่ใจหนูก็คิดว่าคง อาจจะเป็นทรงมั้งคะหนูอาจจะเป็นผู้หญิงที่ดูแมนๆหน่อยแล้วพี่เขาก็อาจจะแบบ
อืม
อาจจะเป็นเพราะหนูเคยพูดมั้งว่าสไตล์ที่หนูชอบเป็นไปในทิศทางนั้นอะไรเงี้ยคนก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็อาจจะดูเหมาะกันดีประมาณนั้น
แต่เวลาแฟนๆเพื่อนๆแซวอย่างเงี้ยออกรายการก้อยจะเขินมากเสียอาการไปเลย
พี่บอกมาเป็นหนู
อุ้ยไม่ต้องแค่ดูก็เขินแล้ว
คือหนูรู้สึกว่าหนึ่งก้อยกับพี่ท็อปอะไม่ได้สนิทกันด้วย
เออ
แล้วชงเข้มเบอร์นั้นนะหนูก็ จะทำตัวยังไงหนูก็ไม่แน่ใจว่าจะทำตัวยังไง แล้วก็จริงๆหนูเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครแซวจริงๆหนูเป็นคนขี้เขินอยู่แล้ว
เออ
แล้วโอกาสมันเป็นไปได้ไหมมันจะมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
หนูรู้จักเขาน้อยมากยังไม่รู้เลยคือ
อ่า
ก็ตอบไม่ได้ก็ต้องเป็นเรื่องเอาแบบไม่รู้เลยจริงๆ
ถ้าเราเดินหน้าจีบแต่ว่าพวกเรา
เออ
เราโอเคไหมถ้าเขา
เขา
สานต่อไหมคะ
เขาลุยเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำนะสิเราก็ไม่รู้
ถ้าพูดตอนนี้ออกไปถ้าแบบว่าออกไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราลุกเขาลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย
ตั้งมือรับยังไงตั้งรับยังไง
เราติดไหมอะไรไหม
หนูไม่ได้ตั้งรับอะไรเลยแต่ว่า ก็ยังไงดี
แต่เพื่อนตั้งรับให้แล้ว
หนูว่าหนูเอางี้ดีกว่าคือทั้งสองฝ่ายอ่ะเพื่อนทั้งสองกลุ่มมัน control กันเยอะเขาก็เชียร์อะไรเงี้ยแต่ว่าการรู้จักกันหนูว่ามันใช้เวลา แล้วก็อย่างที่หนูบอกว่าถ้าหนูจะมีแฟนหนูไม่อยากรีบ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เลยเป็นพระใช่
ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วก็รู้จักเท่าที่ทุกคนรู้จักในรายการเลย
ก็ยังไม่ได้มีใจลง direct คุยกันอะไรยังไงเนาะ
ไม่ค่ะคือเอางี้หนูกับพี่เขาอะเคยเล่นหนังด้วยกันใช่ไหมมีคุยกันบ้างแต่ถ้าถามว่าแบบอะไรที่มันเป็นแบบส่วนตัวหรือไปในทิศทางชู้สาวไม่มีเลยค่ะ
อ่า อ่า
มันจะมีทริปวัดใจไปเดินป่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาบอกว่าเป็นแบบว่า
เออ อันเนี้ยจะทำให้แบบว่า
เออ
ยังไง
เผื่อไม่เผื่อแบบมันจะมีแบบ
มองอันนี้
หลง
มอง
หลงป่า
ทริปวัดใจ
ไปกันตั้ง7 คนน้องไม่หลงหรอกมีเป็น10 คนเลย
แต่ทุกคนจะโฟกัสคู่เรา
คือเพิ่งเจอเฟยไปเมื่อวานแล้วเพื่อนก็บอกว่าแบบกลัว อึดอัด
เออ
กลัวอึดอัดเหมือนกันก็เลยพูดไปแค่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เป็นเพื่อนกันคือถ้าเป็นเพื่อนกันไปแล้วมันชิลมันก็คงเป็นอะไรที่ง่าย
อะไรกัน
แล้วการไปเดินป่าเราคงไม่ได้ไปโฟกัสแบบฉันเดินป่าไปฉันจะมีความรักที่มันงง
มันพิสูจน์ความเนี่ยความอะไรความอดทนความยาก
อดทน
เออ
ลำบากไงมันต้องฝ่าฟัน
ความทรหดอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อเราเดินไปแล้วเราล้มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเราต้องมีซีนแบบนั้นเหรอ
เออแล้วเขาก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ย
รอเอางี้ดีกว่ารอดูแต่โดยส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ไปมันเป็นการเดินป่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สร้างเพื่อนสร้างความสัมพันธ์กันคิดว่ายังไงก็ตามคงได้รู้จักกันมากขึ้นในฐานะเพื่อนแน่นอน
อ่า แล้วที่ไงแฟนๆอยากสิงร่างก้อยมากที่สุดในโลก
ใครนะคะ
อยากสิงร่างก้อยมากที่สุดในโลก
ชาวเน็ตอยาก
ชาวเน็ตอยากสิงร่างก้อย
เออ เออ
ไปสิงร่างเคยร่างการร่างอะไรคะ
เออเออเออ
ใช่ค่ะก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวรอดูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ขออนุญาตเรื่องนิกกี้
อ๋อค่ะ
แซวกันแบบว่าเหมือนไม่นอกบทที่นั่นอะไรเงี้ย
เออมีโกรธมีอะไร
ตามสไตล์เขาอยู่แล้วคือ6 ฉากอ่ะ มันเป็นกึ่ง improvise อยู่แล้วค่ะเป็นตลกเนาะแล้วก็แค่รู้สึกว่า moment นั้นพี่นิกกี้เขารู้สึกว่าอันนี้ฮาแน่คนในกองสนุกแน่แค่นั้นเลยค่ะเราก้อยว่าก้อยกับพี่นิกกี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันมากพอก้อยชิล
แล้วถ้าเขาโดนสดมาบางทีก็คือตั้งรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็มีแบบ มาทางไหนวะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่นเสร็จก็ไม่มีอะไรค่ะก็ปกติเพื่อนกัน
ว่าฉากนั้นนานเหมือนกันนะ
น่าเหรอ
งานหมายถึงว่าแบบว่าอยากให้เกิดได้
ดวง moment ตอนนั้น
อ๋อ ไม่นะตอนนั้นถ่ายก็คือแบบ แค่ว่าเราอ่ะคิดไม่ออกว่าเขาจะมาทางไหนคือเขาเป็นสายแบบชอบเล่นมุกเซอร์ไพรส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เราก็ชิลไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่นั้นเอง
จบเนาะ
ชิลๆก็แบบ
จบเรื่องจบเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ใช่โสด
ก็ยังโสดเหมือนเดิม
โสดเหมือนเดิมแม่หนูอยู่ที่บ้านถามตลอดว่า
100%
ใครคือแฟนของเธอ
เออ
แม่ไม่มีค่ะเหมือนเดิม
โสด100%
โสดค่ะ 100%
การันตี
การันตีค่ะ
ย้ำสเปคอีกหนึ่งรอบค่ะก้อยอีกหนึ่งรอบเลยอีกหนึ่งรอบยังไง
เธอมาอยู่ใกล้ๆกับฉันเลยมั้ย
<laughs> ไออีกหนึ่งรอบ
สเปคเหรอ
เออ
ต้องคุยต้องรู้จัก ข้างนอกเนี่ยเป็นอะไรที่ สมัยเด็กๆ
เออ
พอเราโตขึ้นเราก็ต้องรู้จักแล้วก็ คุยกันรู้เรื่องเราสบายใจค่ะ
เออแค่นั้นพอ
ตอนนี้มีคนต่อแถวไหม
เดี๋ยวพี่ทุกคนไปฟังวอลร้องเพลงกันดีกว่าไป
เออ
จ้ะ
เลยนะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะประมาณนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ก้อยก้อย